สวัสดีทุกท่านเลยครับ มาครับ ภาคช้างได้ลง เอ่อ resource pack มาแล้วนะ เดี๋ยวผมปรับมันเป็นแบบเดิมก่อน มาครับแบบภาคช้างนะครับ สามารถลง resource pack ได้แล้วนะ นี่คือจะเป็นแบบช้างปกติ ผมจะเข้าเหมืองเลยแหละ ตรงนี้เออจะเสร็จไอ้แล้วเรื่องผมปิดเน็ตก่อน อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ต้องปิดนี้ไม่ต้องปิดอันนี้
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ โหลดแอป Shopee
มาดูการสร้าง iron golem กันนะฮะ สร้างแบบเอ่อ นี่คือรอบแรกไม่ได้ลง resource pack นะดิ นี่คือไม่ได้ลง resource pack ฮะเดี๋ยวผมจะไปลง resource pack กันนะ แล้วก็ zombie pig ไม่ได้ลงเออไม่ได้ลง resource pack ก็จะเป็น แต่เพิ่งผมทำห่างกับอันนี้ก็ นี่นะก็จะไม่ได้ลง resource pack พอผมลง resource pack นะ โอเคมาลง resource pack กันเลย จะไปแบบนี้เลย โอเคลง resource pack โอเลมก็ เปิดก็ปิด เปิดโอเค resource pack อันที่สอง ไปดูกัน resource pack อันที่สองก็จะเป็นเอ่อ อันนี้เลย ตรงด้ามของเดียวเลย creeper ของ creeper ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแบบ คนที่ใส่ชุดเกราะเหล็กมา อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ creeper zombie pig ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่า zombie pig ก็จะเป็นทาง ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไม้ ไป เปลี่ยนสีก็ ต้องแข็ง ผมจะลองไว้ที่ Nether ดู มันจะลองไปเนเธอร์ดูนะ เพียงว่า เนเธอร์เปลี่ยนใหม่เป็นน้ำแข็ง ก่อนอื่น ในมิดก่อน ใน mission ใน mission โอ้ยนี่ไม่ใช่ใน mission ยาล่องหนปะ ใช่ปะ ยาล่องหน มาสร้างกันต่อ มา เดี๋ยว คือ ตรงนี้ชื่ออะไรเป็น สวรรค์ เออเนเธอร์ไม่เป็นสวรรค์ เนเธอร์ก็จะเป็นแบบนี้เลย บล็อกเลย ไอรอนคือไอรอนโกเลมก็จะเป็น อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็จะเป็น อันนี้ ไม่มีตา เออกูเห็นเห็นอะไรอยู่ ไปต่อ เตียวไปเลยเตียวเตียว ก็จะเปลี่ยนใหม่ไอรอนโกเลมก็จะโกง กว่าเดิม แล้วพี่ก็ร่างเดิมใช่ปะ ร่างเดิมแต่รูบิด ไอ้รูเบรกโอ้โหตา เป็นตาลาเบรก แค่นั้นแหละ กินจะเป็นเนี่ย อ๋อลืมไปกินยาลง ลืมเลย ลืมไปกินน้ำ เออกดเข้าอะไรวะเนี่ย ลง ลงไม่ได้แก๊ส เอาไข่แก๊สมาด้วยให้กินกัน มันจะไข่แก๊สเอาดูเลย แต่ไข่ไม่กิน โอ้โหน่าร้องไห้ ร้องไห้แท้เลย
สิทธิ์ตัวแทนหรือว่าส่งหนังสือแจ้งกับสตาฟรวม
ไปต่อ
สิบ รายต่อ ดี เอส ไอ ใน กรณีที่มีการเปิดเผย
resource pack
ข้อมูลเท็จในแบบแสดงรายการข้อมูลการแสดง
resource pack อันสุดท้าย คืออันนี้
หลังจากที่พบว่าผู้บัญชีไม่ถูกต้อง
เป็นสิ่งที่น่ารักมากเลย resource pack ตัวนี้
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสตาฟได้เสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือ
แก๊สมาดูหน่อยแก๊สเรียบง่ายมาก
เปิดเผยงบการเงินที่เชื่อได้ว่ามีการตกแต่งงบ มีการปกปิดความจริงในการเสนอข่าว
มันเป็นเออมาครับ
สตาฟ ว่าเข้าลงทุนกับบริษัทของต่างประเทศแล้ว
สอง
ทั้งๆที่ความจริงนั้นยังดำเนินการไม่เรียบร้อย
นะครับ มันไปไหนว่ามาครับช้างโอ้นี่ไง
และยังพบว่า ที่สตาฟได้เงินหุ้นกู้และเงินเพิ่มทุนมา
โอเค
ก็มีการโอนเงินออกจากสตาฟไป
Whoa, whoa, whoa,
และบริษัทย่อย
whoa, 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 stop you right there.
อ่าเก็บโฆษณา
No, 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 no.
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันนิดนึงนะครับช่วงหน้ากลับมามาติดตามกรณีช้างที่ศรีลังกา
มาดูกันเกม resource pack กัน ถ้าแรกอยู่หน้าปกใช่ไหมครับแล้วก็กดไปเออ
ล่าสุดเนี่ยนะครับอดีตผู้นำวัดเขี้ยวแก้วในศรีลังกาบอกว่า
กดไปตรงนี้เลย กดเข้าไป
ถ้าหากไทยจะเรียกคืนช้างอีกสองเชือก
เรียนมาเรียนมาเรียนมาตรงนี้
จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อเรียกเงินค่าชดเชยในการดูแลช้างตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
ตรงนี้ก็กดเลย แล้วก็เรียกว่าจะเอาไหน
ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ง่ายๆกัน อันนี้เอาเรื่อง เอาทุกตัวออกไปก่อน
ภายในกว้างสบาย อัตราเร่งแรง
ผมลง resource pack ไปทุกอัน นะ งั้นก็
ทุกสเต็ป ปลอดภัยกับ Honda Sensing ในตระกูลย่อย
ใช้เนี่ย
ประหยัดครบทั้งต่อ
โอเคเดี๋ยวออกจาก Nether ก่อน ออก Nether ก่อน ออกซีดียัง ไฟแช็ก
ดาว
ประตู Nether ที่ทุกคนตะกี้นี้นะ ที่ทุกคนเห็นประตู Nether นะ อะไรนะเบียดไปไม่เห็นเลย ประตู Nether น้ำ เยี่ยมอะ มาโลกปกติ นม ไม่รู้ว่ะ ลาวายังไงวะ น้ำ เอาน้ำก่อน อยากลองมุดน้ำอ่ะ ไปมุดน้ำก่อน อืม อ๋อเอ้ยลาวา ไม่ค่อยสุดนะ เดี๋ยวต้องไป จะเจอตัวผมกันเลย
เพราะผมเสียกลับขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียกลับขาดร่วงถึงสิบเท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่ง้อโชค
มา เอาชีวิตรอดกัน เดี๋ยวเอามานี่นะ เมื่อกี้ผมยาลงหน มากินนมกัน กลับมา skin เออไม่เปลี่ยน ตอนตาย เนี่ย อันเลยการลงดีสแต็ก ตายแล้ว ตุ๋ม แค่นี้ต้องจบไปก่อน บ๊ายบาย